ถ้าฉันฟันร้าวฉันต้องทำครอบหรือเปล่าฉันต้องรักษารากหรือต้องถอนฟันเลยคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็เป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะเคสนี้เนาะคนไข้ ได้รับการตรวจวินิจฉัยมาแล้วจากต่างประเทศคือคนไข้เนี่ยเป็นคนไข้ที่ออสเตรเลียเลยเนาะแล้วก็แบบได้รับการวินิจฉัยว่าตรวจพบฟันร้าวแล้วคุณหมอก็แนะนำแผนการรักษา ซึ่งคนไข้ก็บอกว่าเฮ้ย ต้องทำจริงหรือเปล่าก็เลยมาดูคลิปพี่หมอโชคแล้วก็แบบบินมาไม่ใช่บินอย่างนี้คือนั่งเครื่องบินมาหาพี่หมอโชคแล้วก็เพื่อมาตรวจเลยว่าเฮ้ยผลการตรวจวินิจฉัยเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วต้องทำการรักษาอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องตอบว่าขอบคุณคนไข้นะที่ไว้ใจเราบินมาจากต่างประเทศเพื่อมา ตรวจกับพี่หมอโชคเลยเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยการเข้าถึงทางการแพทย์เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่ายากกว่านะครับ แล้วก็แน่นอน culture หรือว่าวัฒนธรรมการทำฟันของแต่ละที่จริงๆไม่เหมือนกันเนาะนึกภาพว่าอย่างพี่หมอล่าสุดไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นกับพนักงานเราก็จะเห็นว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆหน้าสวยเลยเนาะแต่พอถอดแมสมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ผู้หญิงญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะมีฟันที่เกมากกว่าคนไทย เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยการจัดฟันที่นู่นราคาค่าใช้จ่ายสูงมากเพราะฉะนั้นคนไข้ที่นู่นก็จะฟันดีนะคนญี่ปุ่นก็จะฟันดีสุขภาพดีแต่ส่วนใหญ่การเรียงตัวของฟันเนี่ยก็จะไม่ได้รับการแก้ไขต้องตอบว่าเพราะค่าใช้จ่ายการจัดฟันเนี่ยแพงมากใครที่รับการจัดฟันที่ญี่ปุ่นคือรวยจริงนะครับเพราะจัดแบบหลายแสนน่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือจัดฟันที่ญี่ปุ่นนะครับถ้าจะทำฟรีคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเหมือนกับ ถ้าเป็นโรคเยอะๆนะครับสามารถได้รับการประกันสุขภาพอ่ะถ้าเป็นหนักก็ทำรัฐบาลจะ support ให้ คนญี่ปุ่นสามารถจัดฟันได้โดยไม่เสียตังค์แต่ว่าต้องแบบเป็นหนักเช่นมีความผิดปกติของกระดูกและขากรรไกรหรือว่าเป็น cleft ก็คือมีปากแหว่งเพดานโหว่อย่างเงี้ยคือเขาให้ทำฟรีเลยเนาะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นแบบฟันเกเหมือนพวกเราอะเนาะถ้าเป็นคนไทยก็จัดที่ไทยเนี่ยไม่กี่ตังค์แต่ให้เป็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือแพงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกคนญี่ปุ่นก็นั่นก็จะบอกว่าอย่างเช่นการทำฟันในเมืองนอกเนี่ยอย่างเช่นถ้าเป็นฝรั่งนะครับถ้าเป็นออสเตรเลียหรือเป็นอเมริกาเนี่ย คุณหมอจะไม่ได้มีเวลามากนะแล้วก็มักจะไม่ได้นอนทำก็คือจะส่วนใหญ่ก็จะนั่งคนไข้จะนั่งคุณหมอก็จะทำด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็กว่าจะนัดได้แต่ละทีก็ค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นคนไข้ก็เลยน่ารักก็บินมาหาหมอโชคเพื่อมาปรึกษาเพราะว่า แน่นอนว่าคุยภาษาเดียวกันเนาะแล้วก็ต้องตอบว่าคุณหมอไทยก็มีน้ำจิตน้ำใจคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ใจดีกว่านะครับก็เลยมาปรึกษาพี่หมอโชคก็ขอบคุณคนไข้เนาะเล่าไปแบบไกลเลยทีนี้มาถึงเรื่องของเรานะครับสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับก็คือว่าในกรณีที่คนไข้หรือตัวเรานะครับได้รับการวินิจฉัยว่าฟันร้าวพบรอยร้าวเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ต้องประเมินเนี่ยคืออะไรบ้างเคสนี้นะคนไข้เดี๋ยวไปดูในปากกันเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก็คือมีรอยร้าวเนาะมีรูปให้ดูปึ๊บเนี่ยมีรอยร้าวตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งคนไข้รู้สึกกัดแล้วก็ ไม่มีอาการเสียวแต่คนไข้คุณหมอบอกว่าฟันร้าวพูดง่ายๆคือเคสนี้นะครับคนไข้มาหาพี่หมอโชคเนี่ย พี่หมอตรวจเจอรอยร้าวตรงด้านขวาบน1ซี่เดี๋ยวให้ขึ้นรูปให้ดูนะครับอีกข้างนึงนะครับ คุณหมอบอกให้ฟังว่าข้างเนี้ยข้างซ้ายเนี่ยมีลักษณะคล้ายฟันร้าวซึ่งพี่หมอตรวจแล้วไม่เจอทีนี้ ได้รับการวินิจฉัยจากเมืองนอกว่า มีร้าวมีรอยร้าวตรวจเจอแล้วก็ควรจะทำครอบซึ่งถ้าถามตามหลักการจริงๆถามว่าควรไหมก็ต้องตอบว่าถ้าพบรอยร้าวนะครับ และต้องการป้องกันนะครับการทำครอบก็เป็นสิ่งที่พึงกระทำได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรอยร้าวขึ้นวิธีการรักษานะครับก็คือโดยโปรโตคอลเนี่ยอันที่1ก็คือเรากรอรอยร้าวออกแล้วอุดปิดหรือเราทำครอบเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับหรือถ้ามีอาการมากขึ้น step up ก็คือเป็นรักษารากทำครอบ step ถัดไปก็คือถ้าไม่ไหวแล้วหนักมากขึ้นก็ถอน นะครับนี้คนไข้หมายพี่หมอโชคเนี่ย ได้รับการวินิจฉัยว่ามีพบรอยร้าวนะครับแต่คนไข้ให้การว่าไม่มีเคี้ยวเคี้ยวอะไรไม่มีอาการเสียวใดๆเลยก็รู้สึกว่านานๆถึงจะมีเคี้ยวแล้วมีอาการสักทีหนึ่งซึ่งก็น้อยมากก็เลยคุยกับพี่หมอโชคพี่หมอโชคก็ทำการตรวจเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตรวจในปากเป็นยังไง ทีนี้ในการตรวจคนไข้นะครับสงสัยว่ามีรอยร้าวนะครับ
อืม
ในเอ็กซเรย์ดูแล้วไม่มีเนาะทีนี้ เราตรวจดูในปากก็ไม่เห็นรอยร้าวที่ชัดเจนนะครับก็จะมีตำแหน่งนี้ในเอ็กซเรย์ที่รู้สึกว่า
อืม
bone มันไม่ค่อยดี
อืม
เราจะใช้เนี่ยเขาเรียกว่า probe นะครับทำการหยั่งลงไป
อืม
ถ้าหยั่งแล้วมันเท่าๆกันอย่างนี้ไม่เป็นไม่มีอะไรที่น่ากังวล
อืม อืมอืม
ตรงนี้มันมีในเอ็กซเรย์มันดูรู้สึกว่ามันลึกไปนิดนึงก็เราก็หยั่งดู
อืม
แบบนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับไม่ ได้เป็นแบบ crack tooth นะครับ
อืม
อันนี้ก็อย่างตามร่องเหงือกคนไข้จะรู้สึกอึดๆนิดนึงไม่เจ็บ เพราะว่าตัวนี้ไม่คมตรงนี้ไม่คม
อืม
อันนี้ไม่คมนะแต่กดไปมันไปในเหงือกมันจะรู้สึกนิดนึง
อืม
อีกจุดหนึ่งที่เราสงสัยในตำแหน่งนี้ก็คือตรงนี้เนี่ย
อืม
มันวิ่งไปประมาณ5มิลแต่ว่าที่อื่นตำแหน่งอื่นมันก็ประมาณ 4-5 มิลซึ่ง
อืม
อันนี้ ผมดูแล้วมันยังไม่ใช่อ่ะมัน5 มิลเองอ่ะมันไม่ได้แย่นะครับ
อืม อืม
ยังไม่แย่
อืม
นะครับ
อืม
5มิลอยู่ในเกณฑ์ที่มันพอรับได้ถ้ามันขึ้นถึง 6-7 แล้วมันวิ่งปื๊บลงไปจุดเดียวเงี้ย เนี่ยจุดเนี้ยผมไม่แอบสงสัยแต่ว่ามันก็5มิลอ่ะมันยังไม่แย่
อืม
เพราะจุดอื่นมันก็4มิลแล้วอะตรงนี้มัน5มิลก็นิดเดียว ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับก็สงสัยที่นี้แต่ว่า ถ้าอาการไม่มีไม่ยุ่งกับอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้
อืม
นะครับจุดนี้เราจะเห็นเป็นรอยร้าวเลย
อืม
นะครับตำแหน่งนี้ เห็นเป็นเส้นร้าวเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวดูในเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูแต่ว่าตรงนี้อย่างไปแล้วไม่เจอเพราะฉะนั้นไม่ต้องทำนะครับ
อืม อืม
ทีนี้ไปตรวจในช่องปากเนาะสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังก็คือนอกจากตรวจในช่องปากแล้วพี่หมอก็จะตรวจว่า ในเอ็กซเรย์นะครับว่ามีรอยโรคไหมจากเอ็กซเรย์เนี่ยปรากฏว่าไม่มีรอยโรคเพิ่นคนไข้ก็สงสัยเราก็เลยส่ง CT ด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของ CT เนี่ยเราก็มาดูกันนะครับก็จาก CT เนี่ยเราก็จะเห็นว่าสภาพฟันอยู่ครบถ้วนรอยร้าวที่ในเนี้ยก็จะตรวจไม่เจอหรอกนะครับแต่เราก็จะดูว่าที่คนไข้นะครับตรวจได้รับการวินิจฉัยว่ามีรอยร้าวเนี่ยอย่างเช่นตำแหน่งนี้นะครับเราดูซิว่ากระดูกมีการละลายไหมก็ปรากฏว่าไม่มีการละลายที่แบบชัดเจนเนาะเช่นเดียวกันกับตรงด้านบนนะครับ เนาะตรงนี้ มีรอยร่นของกระดูกนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แย่มากนะครับ ตรงนี้พี่หมอสงสัยตรงนี้นิดนึงเหมือนกระดูกมันมีรอยพรุนนิดนึง นะครับจะเห็นว่าต้องใช้ทั้งเอ็กซเรย์สแกนแล้วก็ตรวจดูซ้ำนะครับแต่เนื่องจากคนไข้ไม่ได้มีอาการการหารอยร้าวโดยที่คนไข้ไม่มีอาการเนี่ยสิ่งที่จะต้องบอกก่อนก็คือเราพยายามหาจุดที่มันเป็นหนักขึ้นเพราะว่าคนไข้อยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นการตรวจการกัดเนี่ยทำในกรณีที่คนไข้เริ่มมีอาการแต่อันนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นกัดก็จะไม่เห็นใช่ไหมครับเราก็ตรวจดูรอยร้าวตรวจดูว่ามีรอยร้าวเกิดขึ้นแล้วอย่างลงไปในร่องเนี่ย มันมีรอยร้าวตรงไหนที่เราสนใจหรือเปล่าซึ่งปรากฏว่า ในปากข้างซ้ายที่เราอย่างดูเนี่ยรอยร้าวไม่มีถึงรากไม่มีอะไรเลยซึ่งไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำการรักษาใดๆนะครับส่วนข้างขวาที่เห็นเป็นรอยร้าวใช่ไหมครับตรงนั้นเนี่ยก็ตรวจดูเหงือกแล้วก็ไม่พบเหมือนกันก็คือรอยร้าวไม่ได้ลงต่อแล้วคนไข้ก็ไม่มีอาการทีนี้ในเคสนี้นะครับพี่หมอก็ได้แนะนำคนไข้ว่าเนื่องจากเราตรวจแล้วเนี่ยรอยร้าวเนี่ยมีแค่รอยเฉยๆส่วนตำแหน่งอื่นๆที่คุณหมอเขาอาจจะให้การวินิจฉัยว่าร้าวซึ่งคนไข้เนี่ยได้รับการวินิจฉัยทั้งสองข้างเลยอันนึงไม่มีเห็นรอยอีกอันนึงเห็นรอยชัดเจนเนี่ยซึ่งพี่หมอพยายามตรวจแล้วปรากฏว่าคนไข้ไม่มีอาการพี่หมอก็เลยให้คำแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยแนวทางการรักษาของฟันร้าวเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ถ้ามีอาการหรือว่าเห็นรอยร้าวเนี่ย อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ให้ทำการ follow up แล้วก็มาเช็คทุกปีแล้วก็ลดพฤติกรรมการเคี้ยวของเหนียวเคี้ยวของแข็งเนี่ยลดลงแค่ follow up ก็พอนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย หรือถ้าเป็นมากขึ้นเราก็อาจจะอุดฟันหรือมากขึ้นก็ค่อยทำครอบก็ได้เพราะฉะนั้นในเคสนี้เนี่ยเนื่องจากคนไข้ไม่มีอาการแล้วก็พี่หมอดูแล้วเนี่ยไม่มีสัญญาณใดๆที่จะมีความจำเป็นที่จะต้องทำครอบเลยก็แนะนำคนไข้ว่า เพียงพอแล้วเราตรวจเช็คแค่นี้เพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเคสนี้ก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำครอบในกรณีในอนาคตถ้ามีอาการมากขึ้นค่อยทำครอบหรือ step up ขึ้นไปถ้าหน้ามากขึ้นก็คือรักษารากทำครอบหรือถ้ามากขึ้นไปอีกก็ค่อยทำรากเทียมก็ค่อยว่ากันเพราะฉะนั้นในการรักษาเนี่ยพี่หมอยึดถือหลักๆนะครับก็คือ do no harm คือทำให้น้อยที่สุดทำให้เท่าที่จำเป็นจริงๆเพื่อให้คนไข้เนี่ย มีของธรรมชาติตัวเองเนี่ยให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางหรือโปรโตคอลการรักษาแต่ละประเทศเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันบางคนบางที่นะครับเขาสามารถทำครอบได้ไม่ได้เสียตังค์เพราะการทำไปเลยมันก็เป็นการป้องกันดีกว่าให้มันแตกหักร้าวแล้วค่อยมาทำรากเทียมซึ่งมันก็จะเสียหนักมากกว่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือผมก็จะแนะนำคนไข้ว่า แต่ที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าแน่นอนถ้าคนไข้มาปรึกษาเราด้วยความเห็นเราตรวจแล้วยังไงก็ไม่เจอก็แนะนำว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับทีนี้มาถึงบทสรุปสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังในเคสนี้คลิปนี้นะครับก็คือว่าการที่คุณหมอวินิจฉัยนะครับว่าต้องทำครอบฟันร้าวใดๆถ้าเราหาข้อมูลอย่างเพียงพอแล้วก็เนี่ยเชื่อมั่นในพี่หมอบินมาจากออสเตรเลียเพื่อมาปรึกษาเลยเนี่ยก็ต้องตอบว่าขอบพระคุณมากเลยเพราะว่าการวินิจฉัยนะครับโรคว่ามีรอยร้าวนะครับการ diagnosis ก็คือการสรุปวินิจฉัยโรคการตรวจพบว่ามีรอยร้าวการวินิจฉัยว่าเป็น crack tooth หรือเปล่าเนี่ย พวกนี้มันเป็นวิจารณญาณรวมถึงแผนการรักษาของที่เราจะออกแบบคนไข้ด้วยซึ่งพี่หมอมองแล้วเนี่ย ในหมอแต่ละหมอก็ไม่เหมือนกันในเคสแต่ละเคสในช่วงเวลาต่างๆก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นพี่หมอก็ต้องบอกว่า แนวทางการรักษาที่หมอวางให้เนี่ยณวินาทีนี้ที่เจอนะแล้วก็ดูจากประเมินจากคนไข้1คือคนไข้ไม่มีอาการ2คือ เป็นผู้หญิงเคี้ยวไม่หนักไม่มีร่องรอยฟันสึกแตกหักร้าวเลยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่าไม่มีรอยสึกที่จะนอนกัดฟันไหมก็ยิ่งไม่มีเพราะฉะนั้น เราประเมินหลายจุดเพราะฉะนั้นการวินิจฉัยว่าจะออกแบบแผนรักษาอย่างไรบางทีไม่สามารถให้ทางออนไลน์ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดค่อนข้างเยอะตรวจแล้วอย่างละเอียดแล้วอาจจะไม่มีความจำเป็นเพราะฉะนั้น เนื่องจากคนไข้เข้าใจก็ให้คำแนะนำว่าตามดูอาการก็เพียงพอเพราะฉะนั้นการวินิจฉัยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบหน้างานเท่านั้นนะครับต้องตรวจดูว่ามันเป็นอะไรยังไงไหมซึ่งคุณหมอจะใช้วิจารณญาณนะครับดูว่าอันไหนเหมาะกับเรานะครับซึ่งแต่ละหมอก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น สนใจแล้วก็อยากจะแก้ไขปัญหาเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าประทับใจคุณหมอท่านไหนก็เดินไปหาคุณหมอท่านนั้นได้เลยนะครับเพื่อให้การวินิจฉัยโรคเหมาะกับเราแล้วเราก็ได้ผลการรักษาที่เราพึงพอใจแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับก็คงฝากไว้ประมาณนี้ใครมีฟันร้าวนะครับต้องทำรักษารากหรือว่าต้องถอนหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องทำอะไรเลยเหมือนเคสนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ